สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว Papawee Sawangsri รหัสนักศึกษา 633210158-4 จะมานำเสนอเรื่องการปวดท้องประจำเดือนค่ะ การปวดท้องประจำเดือนคือ อาการปวดท้องน้อยในช่วงที่มีรอบเดือน โดยปกติแล้วผู้หญิงจะมีอาการปวดท้องประจำเดือนก่อนที่จะมีรอบเดือน 1-2 วัน หรือปวดในระหว่างที่มีรอบเดือนในช่วงวันแรกๆค่ะ จะมีการปวดเกร็ง ปวดแบบหน่วงๆ ไปจนถึงอาการปวดแบบรุนแรง ในบางรายอาจมีอาการปวดอื่นๆร่วมด้วย เช่น การปวดแขน ปวดขา ปวดหลัง ท้องเสีย ท้องผูก การปวดท้องประจำเดือนมีสาเหตุมาจากการบีบตัวของมดลูก ในช่วงที่มีประจำเดือน เยื่อบุโพรงมดลูกจะผลิตสารโพสตาแกลนติน ซึ่งจะเข้าไปกระตุ้นให้มดลูกมีการบีบตัวมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วง 1-2 วันแรกของการมีประจำเดือนค่ะ อย่างไรก็ตาม การปวดท้องประจำเดือนเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ แต่จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. การปวดแบบปฐมภูมิ คือการปวดแบบทั่วไป มักมีสาเหตุมาจากเยื่อบุโพรงมดลูก ผลิตสารโพสตาแกลนตินมากจนเกินไป 2. การปวดแบบทุติยภูมิ คืออาการปวดชนิดนี้มักจะมีสาเหตุมาจากปัญหาสุขภาพ ภาวะผิดปกติของมดลูก หรือระบบสืบพันธุ์อื่นๆ เช่น ภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ เกิดจากการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิง มักเกิดจากโรคติดต่อทางการมีเพศสัมพันธ์ หากไม่ได้รับการรักษาให้หายขาดจะทำให้เกิดการอักเสบ และมีการปวดท้องในช่วงที่มีรอบเดือนค่ะ สีของประจำเดือนนั้นไม่ได้บ่งบอกว่ามีภาวะหรือโรคร้ายอะไร ดังนั้นหากมีสีประจำเดือนที่ผิดแปลกไปจึงไม่ต้องตกใจหรือกังวลว่าจะมีอันตรายนะคะ วิธีการบรรเทาอาการปวดประจำเดือน ได้แก่การอาบน้ำอุ่น การประคบน้ำร้อน การนวดคลึงบริเวณท้องและหลัง การพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การลดอาหารประเภทไขมันและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การทานยาแก้ปวด ยาแก้ปวดอาจมีผลข้างเคียง ดังนั้นแนะนำให้ทานเวลาที่ปวดจริงๆนะคะ สรุปก็คือ โดยปกติทั่วไปการปวดท้องประจำเดือนในเพศหญิงมักมีอาการไม่รุนแรงนัก ปวดในช่วงวันแรกๆของการมีประจำเดือนจึงไม่ต้องกังวลไป แต่หากมีอาการปวดรุนแรง มีอาการผิดปกติร่วมด้วย แนะนำให้รีบไปพบแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัย และเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที ขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก ขอบคุณค่ะ